เห็นไหม
มันบ่ตายหรอกวะคันมันตายมันตายอยู่ในบ่อพุ่นหรอวะ
หน้ามันบอลีอ่ะ
ปลาดุกมันบ่ตายง่ายหรอก
มันหน้ามันบ่มีแล้ว
แม่นบ่มีคือบ่วงให้เบิ่งคือบ่เบิ่ง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราสองคนนะครับป้างแนทนะครับผมวันนี้ก็เลิกงามยามดีนะครับเราก็จะไปทำบุญกันไปปล่อยปลานะครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดมหาสารคามนะครับก่อนที่เราจะไปนะครับเรามีเกมดีๆมาแนะนำนะครับ
สวัสดีค่ะ
add ไปเลย แอด ห้าห้าฟีฟ่าเกมนะครับเล่นแล้วสนุกได้ตังค์นะครับอย่าลืมนะครับ add ไปเลย แอดห้าห้าฟีฟ่าเกมนะครับผม ให้แนทเข้าไปซื้อปลากันก่อนแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปซื้อกระมังใส่ปลาก่อน
โอเค
โอเคนะไป
ไปเลยเดี๋ยวใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน
อย่าลืมใส่แมสนะครับวันนี้เราเปิดคลิปแล้วไม่มีคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็หลอกล่อให้น้องแนทไปซื้อปลาก่อนนะครับแต่ว่าเราอ่ะวันนี้เรามีแผนที่จะมาแกล้งน้องแนทกันนะครับคือเรามาดูปฏิกิริยากันว่าใจน้องแนทจะมาทำบุญแล้วจะรู้สึกยังไงจะรู้สึกดีไหมหรือว่าจะจิตใจผ่องใสไหมเราจะมาแกล้งไม่สนใจเอ้ยไม่ใช่ไม่สนใจสิมาแกล้งเป็นแบบเป็นบีนนะครับผมโอเคครับไปเลย เนี่ยครับทุกคนก็ไม่มีถังนะหาเดินแล้วหาเดินดูแล้วไม่มีถังแล้วก็นั่นครับแนทก็ยืนดูปลาอยู่เดี๋ยวเราจะไปตามแผนกันเลย
สองร้อยสามสิบบาท
ยืนเล่นอะไรทำไมไม่ไปเลือก
เลือกไม่เป็น
เลือกไม่เป็นก็ไปเลือกสิ
เอา
เลือกเบิ้ง
เอา เลือกเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน
เก้าสี่
เอาอย่างเอาไปยังมือ
ทาง
ไปเลือกเบิ้งเอา ไปเลือกเบิ้ง นี่ นี่บอกนะเนี่ย
โอเคครับ
เอาปลานี่น่ะไปปล่อยอ่ะ
<laughs> จ้า
<laughs> ถามเบิ้งเอาไปยังไม่ปล่อย
เอ่อก็มีปลาดุกปลาคอปลาไหล
ถามในตัวเนาะมีปากก็ถามตัวเนาะให้มาก็ได้
ถ้าเอาปลานิ่นไปต้อง แวะว่าได้ครับเพราะว่ามันมันต้องอยู่ที่กว้างตลอด
เอาไปให้ไปเพื่อจะได้กิน
กินยังไงวันนี้มาทำจะจะบอกให้มันได้ยิน จะบอกให้น้องวันนี้ได้ยิน เดี๋ยวน้องถือว่า
เดี๋ยวเอาอย่างชอบปาก
น้อยใจ
เอาอย่าง
<laughs> เอาอย่างวะแก
เดี๋ยวอะไร
ปลาดุก เอาปลาดุก
นั่งลงบ้าง
นั่งให้ยังกันดิ
เดี๋ยวใหญ่แล้ว
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวมันดีดน้ำใส่ครับ
ปลาดุก เนาะ งูงู ตุกหลิน
เดี๋ยวนั่งปวดขาอย่าตกเด้อ
เอาปลาดุกครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
เอาสองสามโล
สามโล เอาแค่ปลาดุกเหรอ
เอาจะเอายังก็เอาที่ละปลาไหล ปลาไหลน่ะ
อันนี้เดี๋ยวขยับนิด
มีสมองบ่มีสมองกันยังมาพี่ คันบ่มีสมองกับยืนอยู่หัน
ไม่เจ็บหรอ มือฉันเบา
อื้อหือ
ฮะ
ไม่เจ็บอะไร
เมื่อกี้ว่าอย่าง
ไม่เจ็บอีหยัง
เมื่อกี้ว่าอย่าง
ว่าแต่เบา
เมื่อกี้ว่าอย่าง
ไม่ได้พูดสักหน่อย เรื่องเอาน้ำเพลินน่ะขอเงินจะใส่ ขอเงินมาแหม
กับเธอมา
บ่มีแล้วเอาเงินของแล้วเนาะน่าถืออยู่น่ะเอาไปใจ <laughs> คือโทษตอนเอาไปใจเอามาไม่ให้เขาขอเงินน่ะนะนี่ใส่ เอาให้เขาจะลีลาตากล้องนี่ก็ได้
ไม่ที่จมดีแท้
ต้องมือถือนี่นะจากจมไป ถือเอา
ว้าย ไม่ใช่จมดูอะไรหรอ ดูซื้อ
ไปเอาไปใจ ดูดูนะครับดูดูเราแกล้งแกล้งบ่น
ดูพ่อค้าเขาก็ตกใจนะ
พ่อค้าก็ตกใจใช่ไหมพ่อค้า
นึกว่าเอ๊ะมันมาทำบุญมาทะเลาะกันวะ
ก็ถือเอาเนี่ย
มาถือ เอ็ม
เอา ถือเอา เป็นหยัง สิเปลี่ยนสกปรกหลาย สกปรก ของเอาของเปลี่ยนมา
จะต้องดูอะไรไม่
ถือว่าเจ้าของถือว่าเจ้าของสะอาด น้ำว่าอาบจะเคลียร์
ดีฮัลโหล
อุ้ย
ฮัลโหล จะจมหนูนะ
เจอหนูนะ
จะจมหนูนะ
หยัง
จะจมหนูนะ
ยาก
เออง่าย
ถือเอา
มาถือ
เดี๋ยวไปปล่อยใส่นี่
จะไปปล่อยที่หนองน้ำตรงใกล้ๆนี้
อ๋อคือว่าคือว่าไปวัด
อ๋อมันไกลไปใกล้ใกล้หนองน้ำนี่แหละมันเร็วดีใกล้
เอ้า บ้า ถ้าหนองน้ำคนก็ไปจับเอาดิถ้าคนถ้าคนไปจับกินนะมันก็บาปเหมือนกับเราไปปล่อยแล้วเขาก็ถึกจับกิน
ๆไม่เอาหรอก ก็ไม่หรอกหนองน้ำ
ถ้าปล่อยในหนองวัดเขามีคนไม่จับกินหรอก
ไม่หรอกหนองน้ำก็เอาไปหนองน้ำเนี่ยใกล้
อยู่วัดแหละอยู่วัดแหละอย่าไปปล่อยอยู่วัดเพราะว่ามันจะได้จะได้ทำบุญด้วย
ๆโอ้ยไป
ไปอยู่วัดไงแบบว่าค่อยแบบปลาค่อยค่อยได้กิน
โอ้ย
อาหารอย่างไรเอ้ยปลา ท้องแตกความนี่เห็นบ่นี่
อิว
ปลา
ไป
ปลาอยู่หนองวัดมันจังว่าอันกัดปลาน้ำปลามันจังจิตใจดี
ไปที่วัด
ขนองธรรมดาเดียวขนองธรรมดาปลามันก็คือต่อตันตัวปลาอยู่วัดมันจิตใจดีเด้
เอาไม่ก็มันใกล้ๆไงหนองน้ำอ่ะ
ก็อยากไปปล่อยอยู่หนองวัดไงมันค่อยดี
โอ้ยสิปล่อยใส่เข้าไปเลย
เออ
เออ
แค่นี้ก็
เออเออสิปล่อยใส่เข้าไป
ไม่เถียงอยู่เถียงที่มันอืม
นี่ไว้ใส่กับไฟโหลด
ถือเอา
ว่าถือ
ถือ
ไม่ถือ ไม่ถือ
ยากเด้
น่ะ
อยากก็ย่างเอา ยากไรก็ย่างเอา
ลงไปฉันมาก่อนเธอ
กินยากไรก็ย่างเอา
ไปเลยไปเลย นี่ ไปน้องน้ำ
ไป
ไปน้องน้ำ
ไปที่ไหน
ขับไปเองก็ได้ เอา
ไม่รู้เราของว่าเปิดเบื้องไหนเบื้องเนี้ย
อ่า
มึงไปทะเบียนไม่รู้เราของวะ มันคือว่าดัง
เปิด เปิด นี่ ดังตู้นึงเลย เปิด
ไปไปไป ไปเข้าไปเข้าไป เอ้ยบอกง่ายผมเครียดเล็กหน่อยเล็กดัก โอเคครับสรุปก็ได้ปล่อยวัดเหมือนที่ผมต้องการนะครับ
ไม่สูงเกินไป
ครับตอนนี้เราก็อยู่ท่าแม่น้ำชีอยู่ที่หน้าวัดนะครับผมเราจะเอาไปปล่อยกันนะครับอยู่นี้นะครับแม่น้ำชีดูครับ อันนี้มันจะเป็นปากอีโตนะครับเป็นกองทัพจาก ทำจะ <laughs> เป็นกองทัพบุกมานะครับไม่ใช่ละโอเคครับเอาปลาไปปล่อย
โอเค
แต่แต่อันนี้มันมันกับบ่เบิ้งไหมเบิ้งว่าบอกว่าไปเบิ้งปลามันสิแท่งถุงแล้วมันสิสอดน้ำสิไหลเบิ้ง น้ำไหลออกเบิ้งแล้วผมว่าจะเบิ้ง
ก็ไม่รู้นะ
ก็บอกเบิ้งกับบ่เบิ้ง
ไปต้มดูไปหอบมอย
ไปลงไปถือไปเนี่ย
ไม่อยู่เดี๋ยวถือมา
ย่านสกปรกอีก
เอ้
บอกว่า
ย
จะตีเลยวะ
เขาจม เขาจมมาทำบุญมาปล่อยอย่างจะจมดู
ก็ ก็มาทำบุญด้วยเนี่ย
แต่อย่าจม
เนี่ยก็บ่ได้จม
อย่าจม
บอกให้ฟัง
อย่าจม
เนี่ยเฮ็ดลงไปเนี่ยปลาเนี่ยเอาคือบ่ลงไป
อย่าจม
เอาเถอะเอา
คือเอา
อ๋อ ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ลอยกระทงของชาวสารคามเราเอง
ปล่อยมันลงไปแล้วมันก็จะไปฟาดหิน
หัวฟาดหินตาย
หัวฝันหินตาย ทำไงดีอะ ทำไมน้ำมันลดนะครับเนี่ย
กูตาย่านแท้เบิ้ง
น้ำมันลดนะครับเนี่ยทุกคน แล้วเราจะลงไปตรงนั้นเราเอาไปปล่อยตรงนั้นดีกว่า
อืม
โอเคไหมเอาลงไป ไปลงไป
อย่า
ทำไงดีวะ
น่ากลัวจัง
โอเคนะครับเราจะแผ่เมตตาให้ปลาก่อนนะครับ
ไม่แพ้ ปล่อยเลย
คือสิบ เราต้องแผ่เมตตาให้มันก่อนให้มันเอาชีวิตรอดก่อนถ้าไม่แผ่ให้มันมันจะได้ยินแล้วมันลงน้ำไปแล้วอ่ะ
เป็นปลาเธอปล่อยมันลงไปแล้วมันจะตายได้นะ
เอา มันก็เป็นสัตว์ที่มีชีวิตเหมือนกันเราต้องแผ่เมตตาให้มัน
มันจะตายแล้วไม่ต้องแผ่หรอกมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วก็ปล่อยมาเลย
มันเป็นสรรพสัตว์ไง มันต้องแผ่เมตตาก่อนถ้าไม่แผ่เมตตามันไม่ได้ยิน ถ้ามันมันจะรู้ไหมว่าเราทำบุญให้มันมันเกี่ยวสัตว์ก็เป็นสัตว์เราก็เป็นสัตว์เหมือนกันเราต้องแผ่เมตตาให้กันและกัน
ก็ปล่อยมันเลยมันจะตายแล้วเห็นไหม
มันว่าตายหรอกวะมันตายมันตายอยู่ในบ่อพุ่นหรอวะ
หน้ามันบอเลีย
ปลาดุกมันไม่ตายง่ายหรอก
มันหน้ามันบ่มีแล้ว
แม่มันมีคือบ่วงให้เบิ้งคือบ่เบิ้ง
ไปได้แล้วโอ้ย
เอา
ไป
ใช้เมตตาก่อน
ไม่ต้องเฮ้
สีเพี้ยเนี่ย วางแผนด้วยกันมา
ดีละ
ไง งอน
ดูดิ
นะครับตอนนี้แนทก็งอนนะครับเดี๋ยว จะ
เครียดจริงๆแล้ว
จะไปเอาปลาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปงอก่อนเดี๋ยวสักเดี๋ยวเดี๋ยวมานะปลาน้อยนะทีนี้ก่อนนะไปงอก่อน
โอ้เดี๋ยวนี้ผมต้องเหนื่อยวิ่งตามแล้วครับทุกคน
ไร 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 มาถ่ายเออมาปล่อยปลากันก่อน
บ่แพ้
เออทำคลิปแกล้งเฉยๆแกล้งบ่นเฉยๆหรอก โอเคไหม
อ๋อ
งอนงอนจริงงอนจริงป่ะนี่
no
ทำไม
เปล่า
ไปเห็นไหมตา
อ๋อ
เห็นไหมตาเด้อ
อ๋อ
เห็นไหมตา ปล่อยปลา
ไม่มันจะตายแล้วปล่อยมันเลย
เออปล่อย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 
อ๋อ
อย่างนี้ไปยังกันบ้าง
รำคาญ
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 รำคาญคือดูลงน้ำไปเลยจังบ่ได้ยินเสียงใครอีก
<laughs> นี่
ไปปล่อยมัน
เหนื่อยมากเลย
แล้วเหนื่อยแล้วจะวิ่งหนีทำไม
เนาะ
ไม่รู้
จะเป็นยากวันไหม
ก็ไปโดดลงน้ำสิ
เนาะ จังบ่เมื่อย ลงน้ำจังบ่เมื่อย เชี่ยกินมันตกอ่ะ
อ่ะ
มา
โอเค <laughs>
ปลามื้อนี้เขาซื้อมาปล่อยก็ดูแลตัวเองดีเด้ออย่าให้เขาจับได้อีกเด้อบ่น้ำ
อ๋อเออมันดูแล้ว
บ่น้ำใหญ่ๆบ่น้ำใหญ่ๆก็อย่าให้เขาจับได้เด้อ
เออมันดูแล้ว เออมันรู้แล้ว
ไป
อ่า โอ้
ฮะ
โอ้แป๊บนึง ไอ้
นี่เด้อ
กี่ตัวไปอ่ะ
มันมีกี่ตัววะเยอะอยู่นะ ไปเด้ออย่าให้เขาจะไหลอีกเด้อหมู่เจ้าแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อ่า
โมโนธรรมะสาธุนำเด้อ
มีคนมาจับเหมือนเดิมเนี่ย
มันบ่ได้หรอก คนเขา
ไปไปเลิก
คนเขาเขาไอเขามาเบิ่งแล้วก็อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อ
ๆไปเลิก
พี่น้องปองไป โอเคครับคลิปนี้เราก็
อันนี้
อะไร โอเคครับคลิปนี้เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ โอเคทำบุญ
ๆอยู่ใกล้เกินหน้าอ้วน
เสร็จนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากติดตามคลิปต่างๆด้วยนะครับนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บาย
ไปไปไป
นี่ไง